อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคน มาดูเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การ การเลี้ยง การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยมูลไส้เดือน ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงกระบวนการสุดท้ายเลยครับ กระบวนการเริ่มต้นของการเลี้ยงไส้เดือนก็คือ หนึ่ง การทำ bedding bedding หรืออาหารไส้เดือนนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือบ้านไส้เดือน ไส้เดือนมันมันชอบกินเอ่อมันชอบอยู่กับพวกเอ่อปุ๋ยเอ่อขี้วัวครับ ทีนี้การเอาขี้วัวมาทำ มาทำ bedding มาทำเป็นบ้านไส้เดือนเป็นอาหารไส้เดือนนะครับ มันมีการทำอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือ ซื้อซื้อขี้วัวมาครับ หรือมีขี้วัวของตัวเองก็คือ เอาไปแช่น้ำแช่น้ำเจ็ดวันประมาณเจ็ดวันนะครับ แช่น้ำก็คือพอเสร็จหนึ่งวันปุ๊บก็เอาน้ำทิ้งแล้วก็แช่ใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อทำให้ปุ๋ยมันเย็น ทำให้ปุ๋ยมันเย็น เพราะว่าถ้าเราเอา เอา มูลวัวครับ หรือขี้วัวเนี่ยเอาไปเลี้ยงไส้เดือนเลยอะครับ โดยไม่ได้ผ่านการแช่น้ำมันจะทำให้ขี้วัวมันร้อน แล้วก็ไส้เดือนมันก็จะตาย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องใช้วิธีการแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เททิ้ง แช่น้ำเททิ้งประมาณเจ็ดวันนะครับ ทำ ทำสักเจ็ดวัน เพื่อให้ปุ๋ย เพื่อให้ขี้วัวครับ มันเย็นตัวลง แล้วก็เวลาเลี้ยงไส้เดือน ไส้เดือนก็จะจะกินอาหารได้ดี กับอีกวิธีหนึ่งที่วันนี้ที่ผมจะมาทำก็คือการทำ พีคอมโพส หรือการ การหมักมูลไส้ การหมักขี้วัวนั่นเองครับ การหมักมูลขี้วัวครับ จะใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณ สิบสี่ วัน หลักการเบื้องต้นก็คือเอาขี้วัวมาสองส่วน แล้วก็ผสมกับ ขุยมะพร้าวละเอียดนิดนึง เพื่อ เพื่อให้มันเก็บน้ำ แล้วก็ คนผสมกัน แล้วก็เอาน้ำ น้ำเปล่าเราเนี่ยแหละครับ มาเทมาหมัก คนไปคนไปจน จนหมัก หมักได้ที่แล้วครับ ก็เอาใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็มัดปาก แล้วมัดปากแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ สิบสี่ วันนะครับ โดย โดยล้มตัวเป็นแนวนอน แล้วก็พลิก พลิกกองปุ๋ยประมาณสักวันละ เอ่อ สองวันครั้งอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูตั้งแต่กระบวนการต้นเริ่มต้นเลยนะครับ เราจะเอาขี้วัว สองส่วน ผมจะใช้กระมังตัวนี้นะครับ เป็นการใส่ขี้วัว สองส่วนก็คือใส่สองกระมัง โดยเราจะใช้ขี้วัวละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขี้วัวก้อนใหญ่ๆเลยอะครับ มันจะทำให้ไส้เดือนอะกินกินลำบาก ถ้าเป็นละเอียดอย่างเงี้ย หมายถึงว่าเราทุบๆให้มันเป็นเม็ดเล็กๆหน่อยอะครับ มันก็จะดีทำให้เลี้ยงไส้เดือนง่าย อย่างนี้เราจะใส่สองกะละมังสองส่วน อันนี้ส่วนที่สอง นี้เราก็ใส่ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ นิดนึง เพื่อให้มันเก็บความชื้นประมาณนั้น อันนี้คือกระบวนการที่สองในการทำทำบ้านไส้เดือนหรือทำ bedding อะครับ เราก็คน
พบกับการแสดงพลุไฟเมือง การแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ตระการตา
การทำ bedding แบบนี้ก็คือ
การประกวดนางนพมาศประกวดประเพณี
มันก็จะใช้หลักการ
ประใหญ่
คล้ายๆกับการเอาน้ำแช่ครับเพราะเดี๋ยวเราก็จะหมักหมักแล้วก็ทิ้งเอาไว้สิบ
การแสดงโขนการแสดง ท้าวศรีจุฬาลักษณ์การแสดงศิลปะวัฒนธรรม
สิบสี่วันอย่างต่ำ
นิทรรศการ และการจัดจำหน่ายสินค้าหัตถกรรม ตลาดแลกเบี้ย และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยขอเชิญร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่นชมสีสันแห่งมรดกทางวัฒนธรรม
โอเค ก็คือเราก็คนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนให้มันเข้าที่แล้วเราก็จะ ใช้น้ำเปล่าเนี่ยแหละครับมาเทผสม หมักแล้วก็มาเทผสมหมักแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้ อ่ะ
ลดลดสอง ลดสองลดสองลดสองสามสี่ลด
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับเอาพอประมาณ ให้มันมีความชื้นเพราะว่าเราต้องการหมัก
ลด ลดสาม
หมักให้ปุ๋ยขี้วัว
หนึ่งสองสามสี่
มันเย็นนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ลด
นี่นะครับ เวลาเราหมักก็คือเวลา หมักให้มันจับตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้ได้ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ก็จะเอาไปใส่ถุงปุ๋ย เราก็ตักใส่ถุงปุ๋ยเลยนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ สิบสี่ วัน แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ bedding อาหารไส้เดือนแล้ว โอเคครับ เรามาถึงกระบวนการที่เตรียม bedding ที่จะไปเลี้ยงไส้เดือนแล้วนะครับ เมื่อเราหมักทิ้งไว้ประมาณ สอง สัปดาห์หรือ สิบสี่ วัน สิบห้า วัน เราก็สามารถ เอา bedding ที่หมักไว้ครับ มาใส่ ไม่ใส่กับกะละมังเพาะ หรือแปลงเพาะอย่างนี้ครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นบ้านไส้เดือนเอามาใส่ไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไส้เดือน ไส้เดือนที่มันครบเก็บอะครับ ประมาณหนึ่งเดือน อันนี้คือไส้เดือน อันนี้คือบ้านไส้เดือนเก่าที่ครบเก็บ ประมาณหนึ่งเดือนจะเอามาใส่บ้านใหม่ ประเด็นต่อมาก็คือทำไมผมถึงต้องมานั่งคัดแยกก่อนทำไมไม่เอาไปร่อนเลย เพราะว่า ถ้าเอาไปร่อนเลยอะครับ มันมันจะยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ มันก็เลยจะร่อนลำบาก ทีเนี้ยเวลาจะเอาร่อนก็เลยต้องการความความชื้นอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไส้เดือนนะครับ มันอยู่ที่ความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันโอกาสที่มันจะจะตายก็มีสูง เพราะฉะนั้นผมจะคัดไส้เดือนออกมาก่อน คัดไส้เดือนออกมา มาคัดแยกเป็นครั้งครั้งครั้งที่หนึ่งก่อน เพื่อมาเก็บไว้ที่บ้านใหม่ สงสารมันด้วยมันจะได้ไม่ตาย แล้วก็อะไรต่างๆ ก็คัดแยกออกมา แล้วก็ เก็บดิน เก็บเก็บเก็บปุ๋ยตรงนี้ครับ เอาไปทิ้งไว้อีกเพื่อรอความแห้งอีกสักสอง สองถึงสาม สองถึงสามวัน เพื่อรอให้มันแห้งกว่านี้ให้เหลือความชื้นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเอาไปร่อน คร่าวๆลักษณะการก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนคันคัดแยกเลยแล้วกันนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มคัดแยกกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ดินเปื้อนมือเราก็ใช้ถุงมือ อันนี้ มันจะมีความแห้งมันยังไม่แห้งมาก มันยังมีความชื้นอยู่ไส้เดือนมันยังอยู่ได้อยู่ เราก็จะ <coughs> เอาไส้เดือน ไส้เดือนตรงนี้ครับไปไว้บ้านใหม่เลย ที่ตัวใหญ่ๆพวกนี้ครับที่เราเห็นคัดแยกออกมา แล้วเราก็ จะเอาปุ๋ย ปุ๋ยมูลไส้เดือนตรงนี้ครับ ไปใส่ไว้ในกระมัง เพื่อรอให้มัน ความแห้งมันแห้งกว่านี้ให้เหลือความชื้นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามานั่นใหม่ เห็นไหมครับ อันนี้คือไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้ เพราะถ้าเราปล่อย ให้ความชื้นนะมันแห้งกว่านี้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับไส้เดือนมันก็อาจจะตายหรือหนี เพราะนั้นเราก็เลยต้องคัดออกมาก่อน แต่บางคนอาจจะไม่ใช้วิธีนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนอาจจะใช้แบบไหน เนี่ยครับมันกินหมดละ เพราะเราเลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งเดือนละ อันนี้ ก็จะเป็น ไส้เดือนที่ เราจะเอาย้ายมันไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ หรือ bedding ที่เราหมักทิ้งเอาไว้ เพราะถ้าเราไปร่อนเลยโอกาสที่ไส้เดือนจะบอบช้ำตัวใหญ่พวกนี้จะบอบช้ำก็มีเยอะเหมือนกันเพราะมันผ่านเครื่องร่อน ก็เลยต้องคัดแยกออกไปก่อน ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านใหม่ของมันนะครับ ที่เราเอาไส้เดือนที่คัดเมื่อกี้เอามาใส่ทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะลง มันก็จะลงไปข้างล่างเองเพราะว่าข้างล่างมันชื้นเพราะเราลดน้ำไว้ประมาณหนึ่งแล้ว ลักษณะการเลี้ยงไส้เดือนก็จะประมาณนี้ครับวนไปเป็นรอบๆไป โดย หนึ่งเดือนก็เก็บครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเราวนรอบก็คือแต่ละแต่ละรอบอย่างเงี้ยครับก็เลี้ยงให้ครบประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ค่อยเก็บ ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือกระบวนการทั้งหมด ของการเลี้ยงไส้เดือนครับ เราก็คือเตรียม bedding เตรียม bedding แล้วก็รดน้ำ ให้อาหารมีผักสลัดที่เศษผักสลัดที่เหลือๆก็เอามาให้มันเป็นอาหารของมันได้ บางช่วงแล้วก็ พอครบรอบครบรอบ พอครบรอบการ การเก็บเราก็จะมาเก็บอย่างนี้โดยการคัดเลือกเอ่อเอามูลไส้เดือน มูลไส้เดือนที่ คัดเลือกเอาไส้เดือนออกมาก่อนเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันแห้งกว่านี้ครับไส้เดือนมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็จะตายมันก็จะตายหรือมันจะหนี เพราะนั้นแต่เราเวลาเราร่อนนะครับเราอยากให้เหลือความชื้นอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอให้มูลไส้เดือนแห้งกว่านี้ เพราะนั้นเราก็ต้องย้ายไส้เดือนก่อนย้ายไส้เดือนมาบ้านใหม่ก่อน ก็จะวนลูปไปอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการเลี้ยงไส้เดือนถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ มันอาจจะมีกระบวนการเลี้ยงที่หลายขั้นตอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็บทสรุปของการเลี้ยงไส้เดือนก็คือประมาณนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับขอบคุณนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงกระบวนการสุดท้ายนะครับคือการเก็บมูลไส้เดือน เวลาเราคัดแยกเอาไส้เดือนออกไปแล้วนะครับแล้วเราก็ เอามา เอามาใส่กระมังเก็บไว้เพื่อให้มัน เพื่อให้มูลไส้เดือนมันแห้งมากกว่าเดิมนะครับเพราะตอนที่ ก่อนที่จะคัดออกอะครับ ไส้เดือนก็คือมันชอบความชื้นเพราะฉะนั้นถ้าเรา รอให้มันแห้งมากๆแล้วให้ไส้เดือนอยู่ในนี้ครับโอกาสที่ไส้เดือนจะตาย มันก็มีสูงเพราะฉะนั้นก็คือเราก็คัดแยกมันออกไปก่อน แล้วเราก็ ทิ้งไว้อีกสัก สองสาม วันเพื่อให้มัน ความชื้นมันระเหยออกไปนะครับให้มันมีน้อยลงอันนี้ก็ประมาณความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ค่อยเอามันมาร่อน อันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมคัดแยกออกไปแล้วนะครับ มันก็อาจจะหลุดมีไส้เดือนเล็กๆหลุดรอดมาบ้างก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราค่อยเก็บมันอีกทีหนึ่งตอนร่อนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อน เครื่องร่อนตรงนี้ครับ มันจะมี รูรูเล็กๆตรงนี้ครับ เต็มไปหมดประมาณสองมิล เพื่อเอาคัดแยกเอาเฉพาะ เอาเฉพาะมูลไส้เดือนจริงๆ เพราะมูลไส้เดือนเวลามันมันกินเสร็จอะครับ มันจะย่อยสลาย ไส้เดือนกินเสร็จมันจะย่อยสลาย แล้วก็ได้เป็นมูลเล็กๆออกมา วิธีการก็คือ เราจะตักไส้เดือนนะครับ ใส่ตรงช่องนี้แล้วก็หมุน หมุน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 แล้วก็ อะไรที่มัน ใหญ่กว่าสองมิลนะครับ อะไรที่ใหญ่กว่าสองมิลมันก็จะหลุดร่วงลงมาตรงนี้ แล้วก็ตกลงมาตรงนี้ แล้วก็เอากระมังมาลอง อันนั้นก็จะตรงนี้ก็อาจจะเป็นขี้วัวที่มัน ยังไม่ได้ถูกย่อยสลายโดยมูลไส้เดือนนะครับ หรือมีอาจจะมีตัวไส้เดือนตัวเล็กหลุดลอดลงมาบ้าง เราก็ค่อยเอา เอาไส้เดือนตัวเล็กไปเลี้ยงต่อ แล้วก็ เอาขี้วัวที่ยังเม็ดใหญ่ๆที่ยังไม่ได้ถูกการย่อยสลายครับ เอาไปทำดินหมักอีกทีหนึ่ง คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค เราก็ตักมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ใส่ในนี้ แล้วเราก็หมุนครับ ขี้วัวเออมูลไส้เดือนนะครับ เล็กๆมันก็จะ ร่วงลงไปข้างล่าง แล้วก็ ไอ้เม็ดใหญ่ๆอะครับ ที่ยังไม่ได้ถูกย่อยสลาย มันก็จะร่วงหล่นลงไปด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆ มันก็จะมาร่วงลงมาข้างหน้า ตรงนี้เราก็เอาไปทำดินหมักอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นขี้วัวแท้นะครับ เราก็เอาไปทำดินหมักผสมกับ ดินผสมกับแกบดำแกบดิบอะไรต่างๆ แล้วก็หมัก หมักทิ้งเอาไว้อย่างต่ำก็หนึ่งเดือน ก็เอาไปทำดินหมักปลูกต้นไม้ได้ ก็จะได้ไม่เสียประโยชน์นะครับ อันนี้คือ กระบวนการทั้งหมดของ การตั้งแต่การ การเลี้ยงไส้เดือน การเก็บมูล ส่วนอันนี้จะเป็น จะเป็นมูลไส้เดือนครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ ที่หลุดลอดจากตาข่ายมา ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือน พอเราร่อนเสร็จหมดเราก็จะเก็บเนี้ยใส่ถุงขายหรือเอาไป เอาไปใส่กับผักเอาไปใส่กับต้นไม้อะไรต่างๆก็ได้หมดเลยครับ ก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนชั้นดีเลิศของเราเลยที่เราเลี้ยงเอาไว้ โอเคคร่าวๆก็จบประมาณนี้ครับกระบวนการทั้งหมดยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆ ไว้ที่ช่อง AiSarn ด้วยนะครับผมก็จะนำเอา ความรู้หรือสิ่งต่างๆที่ผมทำอยู่ครับเอามาแบบไม่กักบอกหมดทุกอย่าง แล้วเราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไรพวกนี้มาก ผมก็ต้องศึกษาเหมือนกันโอเคครับสวัสดีครับ